กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมืองแห่งหนึ่งชื่อว่าเมืองศิลานคร ในเมืองศิลานครแห่งนี้ มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าไตรภพ ซึ่งไตรภพเนี่ยเป็นเด็กกำพร้า เขาได้อาศัยอยู่แค่กับตาและยายเพียงเท่านั้น วันหนึ่งตากับยายของเขาก็ได้ตายลง จากการทำสงครามศึกชิงเมืองระหว่างเมืองศิลานครแห่งนี้และเมืองที่อยู่ใกล้เคียง มันจึงทำให้ไตรภพนั้นต้องอาศัยอยู่เพียงลำพังคนเดียวมาโดยตลอด จากเด็กน้อยธรรมดาเพียงคนหนึ่งก็ต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบดูแลตัวเองเรื่อยมาอย่างยากลำบาก เขาได้เข้าไปหางานทำอยู่ในเมือง ซึ่งในเมืองแห่งนี้ชาวบ้านต่างมีอาชีพหาของเก่าและวัตถุโบราณ ตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก ไตรภพจะได้รับการช่วยเหลือจากเด็กหญิงคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทของเขา โดยเธอนั้นมีชื่อว่าจำปา ซึ่งจำปานั้นเป็นลูกของเศรษฐีที่มีชื่อว่าเศรษฐีบุญชู จำปาและไตรภพมีความสนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็ก เนื่องจากในวัยเด็กนั้นจำปามักจะโดนกลั่นแกล้งจากเด็กที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเธอ เพราะว่าอิจฉาที่เธอนั้นมีใบหน้างดงาม อีกทั้งยังเป็นถึงลูกสาวของเศรษฐี แต่ก็จะมีเพียงแค่ไตรภพเท่านั้นที่คอยช่วยเหลือและปกป้องเธออยู่ตลอด จนเมื่อทั้งคู่ได้เติบใหญ่ขึ้นมา ทั้งไตรภพและจำปาก็เลยมีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่ทว่าฝ่ายเศรษฐีบุญชูผู้เป็นพ่อของจำปานั้นกลับไม่ชอบไตรภพสักเท่าไหร่ เป็นเพราะไตรภพนั้นยากจนและแถมเขายังเป็นเด็กกำพร้าอีกต่างหาก จนทำให้ในบางครั้งจำปาและไตรภพต้องแอบนัดกันมาเจออย่างลับๆในที่ทำงานของไตรภพแทน และถ้าครั้งไหนที่จำปาแอบมาหาไตรภพและถูกเศรษฐีบุญชูจับได้ นางก็จะถูกลงโทษอยู่ตลอด และไตรภพก็รู้ดีว่าความรักของทั้งคู่นั้นเป็นไปไม่ได้ ถ้าตัวเขายังจนอยู่แบบนี้ เขาจึงยอมทำงานอย่างหนัก เพื่อจะเก็บเงินให้ได้เยอะๆ และจะเอาเงินที่หามาได้ทั้งหมดนั้นไปสู่ขอจำปามาเป็นแม่ศรีเรือน อยู่มาวันหนึ่ง ก็ได้มีกลุ่มคนล่าหาสมบัติและของโบราณ เข้ามาประกาศหาคนร่วมเข้าเดินทางการล่าสมบัติด้วย ซึ่งงานล่าสมบัติเนี่ยมันก็เป็นงานที่มีรายได้ดี แต่ก็ต้องแลกมาด้วยอันตรายที่มีมากอยู่เช่นกัน ตัวของไตรภพที่ไม่มีทางเลือก เขาจึงได้ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับกลุ่มเดินทางนี้ และเมื่อวันเดินทางมาถึง พวกเขาก็ได้พากันเดินเข้าไปภายในป่าลึกจากแผนที่ที่ได้มา และมุ่งหน้าสู่เมืองที่เคยจมบาดาลมาก่อน แต่ในตอนนี้น้ำเหล่านั้นก็ได้เหือดแห้งไปหมดแล้ว โดยชาวบ้านเล่าลือกันว่า ณที่แห่งนั้นมันมีสมบัติมากมาย จนสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่งให้สุขสบายได้ทั้งชาติ และเมื่อพวกเขามาถึงด้านในของเมืองโบราณแห่งนี้ ก็ต่างพากันเดินสำรวจห้องไปทีละห้อง บางห้องมันก็ว่างเปล่า แต่ในบางห้องมันกลับเต็มไปด้วยทรัพย์สินเพชรนิลจินดามากมาย และบางห้องมันก็แฝงไปด้วยกับดักสุดอันตรายที่อยู่ภายในนั้นทำให้คนที่เข้าไปนั้นต้องบาดเจ็บล้มตายกันมากและกลุ่มของนักล่าสมบัติเนี่ยก็ได้เดินทางมาจนถึงห้องโถงที่เป็นห้องสุดท้ายของพระราชวังโบราณใต้น้ำแห่งนี้ และในขณะนี้พวกเขาก็ได้สูญเสียผู้ร่วมเดินทางไปเป็นจำนวนมากจากที่มีมากกว่า 20 คน ตอนนี้ก็เหลือผู้ร่วมเดินทางไม่ถึง 10 คนเท่านั้น ด้านชฎาหัวหน้าทีมจึงได้สั่งให้ไตรภพและชาวบ้านผู้ร่วมคณะอีกหนึ่งคน เดินไปเปิดประตูห้องสุดท้ายนี้โดยที่ไตรภพนั้นก็ไม่ได้อยากจะทำเลยเพราะว่ามันอันตรายเกินไป แต่ทว่าเขานั้นก็ไม่สามารถจะปฏิเสธได้ชายหนุ่มจึงได้เดินไปเปิดประตู และทันใดนั้นมันก็มีลูกธนูพุ่งสวนออกมา ซึ่งไตรภพนั้นก็สามารถจะหลบได้ทันแต่ชาวบ้านอีกคนที่ไปร่วมเปิดประตูกับไตรภพนั้นกลับหลบไม่ทันทำให้ลูกธนูนั้นปักเข้าที่กลางอกของเขาและทำให้เขานั้นตายลงในทันทีและเมื่อประตูห้องโถงได้เปิดออกจนสุดเหล่าคณะนักล่าสมบัติผู้รอดชีวิตก็ต้องตกตะลึงกับทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล ที่มันได้กองพะเนินเทินทึกอยู่ภายในห้องโถงนี้พวกเขาต่างพากันรีบวิ่งไปเก็บเอาแก้วแหวนเงินทองมากมายอย่างรีบร้อน ส่วนอะไรที่มันไม่มีค่าพวกเขาก็ได้โยนมันทิ้ง และในตอนนั้นชฎาหัวหน้ากลุ่มก็ได้เหลือบไปเห็นก้อนหินก้อนหนึ่งซึ่งหินก้อนนั้นเนี่ยมันก็ได้แกะสลักรูปดวงตาเอาไว้ทำให้เขานั้นหยิบมันขึ้นมาดู แต่พอได้ดูใกล้ๆชฎาก็เห็นว่ามันเป็นเพียงก้อนหินธรรมดาเขาเลยไม่ได้ใส่ใจและโยนมันทิ้ง แต่ทว่าไตรภพนั้นกลับรู้สึกสนใจหินก้อนนั้นเป็นอย่างมาก เขาจึงได้แอบเก็บมันเอาไว้เพื่อจะมอบเป็นของขวัญให้แก่จำปาเวลาที่เขากลับไปยังหมู่บ้าน และเมื่อคณะเดินทางล่าสมบัติได้หอบเอาทรัพย์สมบัติจนหมด เขาก็พากันรีบเดินทางกลับมายังหมู่บ้านในทันที จนเมื่อมาถึงไตรภพก็ได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินจำนวนมหาศาล และเขาก็ตั้งใจว่าจะนำเอาเงินนี้ไปสู่ขอจำปาจากเศรษฐีบุญชูในอนาคต และระหว่างที่ไตรภพกำลังเดินทางกลับไปยังบ้านของตน เขาก็หยิบเอาหินแกะสลักรูปดวงตาขึ้นมาส่องดูถึงความแวววาวของมัน และทันใดเองนั้นหินมันก็ได้สะท้อนแสงจากตะเกียงสาดส่องสว่างจ้าพุ่งมาที่ตาของชายหนุ่มทำให้ไตรภพนั้นรู้สึกปวดแสบปวดร้อนเป็นอย่างมากชายหนุ่มได้ดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดจนกระทั่งเขานั้นได้สลบไป รุ่งเช้าเมื่อไตรภพได้สติและฟื้นขึ้นมาเขาก็ได้พบว่าตอนนี้ดวงตาเขามันแสบเป็นอย่างมาก ชายหนุ่มเลยกะจะหันไปหยิบเอาผ้านำมาเช็ดที่ดวงตาของตัวเองแต่ว่าเมื่อทันทีที่ไตรภพได้เห็นหีบใส่ผ้าของเขา เขาก็ต้องตกใจกับสิ่งที่ได้พบเจอ เพราะว่าตัวเขานั้นสามารถมองทะลุหีบเสื้อผ้าได้ ชายหนุ่มที่ไม่เชื่อในสิ่งที่ตนเองได้เห็นและเขาก็คิดว่าเขานั้นฝันไปจึงได้ตบหน้าของตัวเองแต่แล้วไตรภพก็ได้พบว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นมันเป็นความจริงไม่ใช่ความฝันและตัวเขาเนี่ยก็สามารถจะมองทะลุสิ่งของได้จริงๆจึงทำให้ชายหนุ่มคิดว่าสาเหตุนี้มันอาจจะเกิดจากหินแกะสลักดวงตานั้นที่ทำให้เขาได้รับพลังวิเศษเช่นนี้และในระหว่างที่ไตรภพกำลังเดินครุ่นคิดอยู่ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรทำไมถึงทำให้เขามองทะลุทุกสิ่งทุกอย่างได้เขาก็ได้เดินผ่านกลุ่มชาวบ้านที่เล่นไพ่กันอยู่พอดีซึ่งไตรภพเนี่ยก็สามารถจะมองทะลุเห็นตัวเลขทุกตัวที่อยู่บนไพ่นั้นเขาก็เลยอยากจะทดสอบดูว่ามันจริงหรือเปล่าที่เขามองเห็นทะลุทุกอย่างได้ชายหนุ่มจึงได้นำเอาเงินที่หามาได้จากการล่าสมบัติทั้งหมดเข้าบ่อนการพนันในทันทีและทันทีที่ได้เข้าไปภายในบ่อนนั้นไม่ว่าจะเป็นการพนันชนิดไหนเขาก็สามารถจะเอาชนะมันได้ทั้งหมดจนทำให้ผู้คนในวงพนันนั้นต่างพากันเล่นตามไตรภพและได้เงินกันมาจนหมดทุกคนและในขณะนั้นเองเจ้าของบ่อนก็รู้สึกผิดสังเกตและได้สั่งให้ลูกน้องของตนนั้นแอบใช้กลอุบายป้ายความผิดให้ไตรภพว่าเขานั้นโกงก่อนที่กลุ่มลูกน้องของเจ้าของบ่อนจะผลักไสไล่ส่งไตรภพออกจากบ่อนและก็ได้ทำการยึดเอาเงินทั้งหมดของเขาไป ทำให้ชายหนุ่มในตอนนี้สูญเสียเงินก้อนสำคัญที่สุดที่เขานั้นตั้งใจจะเอาไปสู่ขอจำปาจนหมดสิ้นไตรภพจึงได้คิดหาทางที่จะหาเงินมากมายนั้นกลับคืนและในขณะที่ชายหนุ่มกำลังเดินคิดอยู่นั้นเขาก็ได้เดินผ่านตลาดของเก่าและสายตาของเขามันก็ได้เหลือบไปเห็นไหใบหนึ่งซึ่งเป็นไหที่ถูกทิ้งเอาไว้เหมือนว่ามันไม่มีค่าอะไรแต่ในความเป็นจริงแล้วนั้นมันกลับห่อหุ้มไปด้วยทองคำโบราณมากมายที่อยู่ภายในไตรภพจึงได้เดินเข้าไปสอบถามผู้เฒ่าคนหนึ่งที่ขายไหว่าไหใบนี้นั้นทิ้งหรือเปล่า และถ้าหากเขาอยากจะขอซื้อผู้เฒ่านั้นจะขายไหใบนี้ให้เขาในราคาเท่าไหร่ ฝ่ายผู้เฒ่าก็ได้ตอบว่าไหใบนี้มันอยู่ที่นี่มานานแล้วแต่ถ้าว่ามันก็ขายไม่ออกสักทีและถ้าเกิดพ่อหนุ่มอยากได้เขาก็จะขายให้ในราคาถูกและผู้เฒ่าคนนั้นก็ได้ขายไหใบนี้ให้ไตรภพในราคาแค่10 เบี้ย และเมื่อเขาได้ไหมาชายหนุ่มก็ได้ทำการทุบไหใบนั้นในทันที จนเมื่อไหมันแตกก็ได้เผยให้เห็นทองคำมากมายที่อยู่ภายในนั้น โดยชาวบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ต่างล้วนดีใจกับไตรภพที่เขานั้นได้สมบัติล้ำค่าขนาดนี้ไป ส่วนผู้เฒ่าคนขายเมื่อเห็นว่าไตรภพนั้นทุบไหออกมาแล้วมีแต่ทองคำเขาก็อดเสียดายไม่ได้ที่ตัวของเขานั้นไม่เคยรับรู้มาก่อนว่าภายในไหใบนี้มีทองคำมูลค่ามากมายนับ50 ชั่ง ไตรภพที่รับรู้แล้วว่าดวงตาของเขามันวิเศษขนาดไหน เขาจึงได้เริ่มใช้ดวงตาของตัวเองเนี่ยมองหาวัตถุโบราณและของเก่าของมีค่าแล้วก็ได้เริ่มทำกำไรไปเรื่อยๆ จนทำให้ตอนนี้เขามีทรัพย์สินและมีฐานะขึ้นมาบ้างแล้ว และไตรภพก็ได้ตัดสินใจนำเอาสมบัติที่หามาได้ไปสู่ขอจำปาจากเศรษฐีบุญชูแต่ว่าฝั่งเศรษฐีบุญชูเนี่ยที่เห็นว่าไตรภพหอบเอาเงินมากมายมาสู่ขอจำปา เขาก็ยังไม่ยอมรับในตัวของไตรภพอยู่ดีแล้วก็ไล่ให้เขากลับบ้านไป อยู่มาวันหนึ่งในขณะที่ไตรภพและจำปากำลังนัดเจอกันอยู่เศรษฐีบุญชูก็ได้มาพบเห็นเข้าพอดีทำให้เขานั้นโกรธมากแล้วก็ได้สั่งห้ามไม่ให้จำปามาพบเจอกับไตรภพอีกก่อนที่เขาจะได้เดินทางไปทำธุรกิจของเขาตามปกติและหลังจากที่เศรษฐีบุญชูกลับมาจากทำธุรกิจ เขาก็เริ่มรู้สึกว่าตอนนี้เขากำลังจะป่วย จึงได้ทำการเรียกหมอในเมืองให้มารักษาแต่จนแล้วจนรอดมันก็ไม่มีหมอคนไหนสามารถรักษาอาการป่วยของเศรษฐีบุญชูที่เป็นอยู่ได้เลยถึงแม้จะเป็นหมอที่มีฝีมือที่ดีที่สุดเลยก็ตามและแถมหมอเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่มีใครรู้เลยว่าสาเหตุจากอาการป่วยของเศรษฐีบุญชูมันเกิดจากอะไร จนทำให้ในตอนนี้ร่างกายของเศรษฐีบุญชูมันอ่อนแอเป็นอย่างมาก ธุรกิจที่บ้านก็เริ่มจะดูไม่ดีเนื่องจากขาดผู้ที่จะมาบริหารจำปาเมื่อเห็นบิดาตนเองล้มหมอนนอนเสื่อ นางก็รู้สึกไม่สบายใจและเศร้าใจไปพร้อมๆกันและนางจึงได้ไปปรึกษากับไตรภพว่านางควรจะทำอย่างไรดีและไตรภพจึงได้เดินทางไปเยี่ยมเศรษฐีบุญชูพร้อมๆกันกับจำปาและทันทีที่ชายหนุ่มไปถึงดวงตาของเขามันก็ได้สังเกตเห็นว่าตอนนี้เศรษฐีบุญชูนั้นโดนวางยาพิษไตรภพก็รีบบอกจำปาว่าตอนนี้ในร่างกายของบิดานางมันมีพิษอยู่และมันก็ไม่มีใครรู้เลยว่าพิษในตัวของเศรษฐีบุญชูมันมาได้อย่างไร หรือไม่แน่ว่าพิษนั้นมันอาจจะมาจากการที่เศรษฐีบุญชูไปทำธุรกิจเมื่อวันก่อนและถูกวางยาพิษเพื่อขัดขวางในเรื่องธุรกิจแถมในตอนนี้พิษมันก็ได้แล่นไปทั่วร่างกายของเขาแล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่เกิน7 วัน เศรษฐีบุญชูคงต้องตายเป็นแน่ จำปาเมื่อได้ยินเช่นนั้นนางก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจที่อาจจะเสียผู้เป็นพ่อไป ด้านคนรอบตัวของเศรษฐีบุญชูที่ถึงแม้ได้ยินสิ่งที่ไตรภพได้เอ่ยบอกออกไปแบบนั้นพวกเขาก็ไม่ได้เชื่อในสิ่งที่ไตรภพพูดอยู่ดีเนื่องมาจากที่เศรษฐีบุญชูได้เรียกหมอที่มีฝีมือดีมากมายมารักษาแต่มันก็ไม่มีหมอคนไหนบอกเลยว่าตัวของเขานั้นโดนวางยาพิษไตรภพเมื่อเห็นท่าทีไม่เชื่อของคนเหล่านั้นเขาก็ได้บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีใครเชื่อเขา เขาก็จะพิสูจน์ให้ดูเอง และชายหนุ่มก็ได้คว้าย่ามและสะพายเข้าไปภายในป่าเพื่อจะหาสมุนไพรมาทำการรักษาบิดาของคนรักแต่ไม่ว่าจะเดินตามหายังไงไตรภพก็ยังหาไม่เจออยู่ดี เขาจึงได้เดินลึกเข้าไปภายในป่าเรื่อยๆเพื่อจะตามหาสมุนไพรที่จะมารักษาพ่อจำปาให้ได้แต่จนแล้วจนรอดมันก็ยังไม่พบอยู่ดีจนทำให้ชายหนุ่มนั้นเริ่มรู้สึกถอดใจ แต่ว่าในขณะเดียวกันนั่นเองในพุ่มไม้ข้างๆมันก็มีเสือตัวหนึ่งที่กำลังแอบมองมาที่ไตรภพอยู่ด้วยความหวาดกลัว เนื่องจากมันนั้นรับรู้ถึงพลังแห่งนาคราชในตัวของชายหนุ่ม และก็ไม่ใช่เพียงแค่เสือตัวเดียวเท่านั้นที่หวาดกลัวเขาเพราะว่าสัตว์ตัวอื่นๆในป่าก็รับรู้ได้เช่นกันและด้วยความวิเศษของเนตรนาคราชมันก็ทำให้ไตรภพนั้นได้ยินสิ่งที่สัตว์ป่าได้พูดคุยกันอยู่ เขาจึงได้บอกสัตว์ภายในป่าว่าเขานั้นไม่ได้มาร้าย เขาแค่ต้องการจะมาหาสมุนไพรเพื่อเอาไปรักษาคนเท่านั้น เสือมันจึงได้บอกว่ามันสามารถจะนำทางไตรภพได้ และก็ยอมให้ไตรภพนั้นขี่หลังนำทางไปยังดงสมุนไพร ซึ่งดงสมุนไพรแห่งนี้มันก็อยู่บนเกาะกลางน้ำขนาดใหญ่ และในตอนที่ชายหนุ่มกำลังถอนสมุนไพรอยู่นั่นเอง ก็ได้มีพญานาคตนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาจากบึงน้ำแห่งนี้ เนื่องจากสมุนไพรทั้งหมดบนเกาะแห่งนี้มันเป็นของพญานาค ซึ่งไตรภพเมื่อเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็ตกใจเป็นอย่างมาก และก็ตั้งท่าจะรีบวิ่งหนี แต่มันก็ไม่ทัน เพราะพญานาคตนนั้นได้เลื้อยไปหาชายหนุ่มหมายจะจับกินเพื่อจะสั่งสอน ที่เขานั้นกล้าขโมยสมุนไพรจากเกาะแห่งนี้ และในขณะเดียวกันนั่นเอง ก่อนที่เขาจะถูกนาคตนนั้นจับกิน ดวงตาของเขามันก็เปล่งประกายแสงสีแดงออกมา ทำให้นาคตนนั้นเกิดความหวาดกลัวและหมอบลงกับพื้น ก่อนที่นาคตนนั้นจะได้กลายร่างเป็นมนุษย์ ชายหนุ่มจึงได้กล่าวบอกกับพญานาคตรงหน้าไปว่า ข้าไม่ได้ต้องการจะมาขโมย เพียงแค่จะมาขอสมุนไพรบางส่วนเพื่อจะเอาไปรักษาคนเพียงเท่านั้น อยากให้ท่านนั้นช่วยเมตตาแบ่งสมุนไพรให้ข้าสักนิด และข้าจะไม่ลืมพระคุณครั้งนี้เลย ฝ่ายพญานาคจึงตอบว่า หากท่านผู้สืบทอดเนคราชผู้ยิ่งใหญ่ ถ้าต้องการสิ่งใดก็สามารถเอามันไปได้เลย ไตรภพเมื่อได้ยินคำพูดแบบนั้นเนี่ย เขาก็รู้สึกงงงวยเป็นอย่างมาก พร้อมกับถามนาคตรงหน้าออกไปว่า ผู้สืบทอดอะไร เนตรนาคราชอะไร ช่วยอธิบายให้เขาฟังหน่อยจะได้ไหม และพญานาคตนนั้นก็ได้เล่าที่ไปที่มาของเนตรนาคราชที่ไตรภพได้ครอบครอง ว่าครั้งหนึ่งในอดีตมีมหานาคราชผู้ยิ่งใหญ่ผู้ปกครองสรรพสัตว์ทั้งหลายบนโลกมนุษย์ ท่านได้บำเพ็ญเพียรจนบรรลุกลายเป็นเทพ และไปเกิดใหม่อยู่บนสวงสวรรค์ แต่ก่อนที่ท่านจะไปเนี่ย ก็ได้สละทิ้งทั้งกายเนื้อ วิชาทั้งหมด ฤทธิเดชทั้งหมด และบรรจุมันเอาไว้ในดวงตา เพื่อรอวันที่จะมีคนที่มีบุญญาบารมีมาสืบทอดต่อไป ไตรภพที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตกตะลึงกับเรื่องราวที่เพิ่งได้รับฟัง และหลังจากนั้นพญานาคตนนั้นก็ได้พาไตรภพลงไปยังวังบาดาล ซึ่งเป็นที่ที่เหล่าพญานาคทั้งหลายได้อาศัยอยู่ และทันทีที่ชายหนุ่มได้มาถึงวังบาดาลแห่งนี้ เขาก็ได้พบเจอกับพญานาคมากมาย โดยที่นาคเหล่านั้นเองก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานของราชาพญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่ ทำให้พวกเขานั้นเคารพในตัวไตรภพกันเป็นอย่างมาก แล้วก็ได้ยกให้ไตรภพนั้นเป็นนายของวังบาดาลแห่งนี้ แล้วพวกเขาก็ได้ขึ้นมาส่งไตรภพไว้บนเกาะกลางน้ำเช่นเดิม ตัวไตรภพเมื่อเขาได้สมุนไพรที่ต้องการมาแล้ว ชายหนุ่มจึงไม่รอช้ารีบเอาสมุนไพรนั้นบดทำยา แล้วก็เอาให้พ่อของจำปาดื่ม และทันทีที่ได้สมุนไพรจากไตรภพ อาการของเศรษฐีบุญชูมันก็ดีขึ้นมาในทันที หน้าตาที่มันดูซีดเซียวไร้สีสัน ก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และหลังจากนั้นไม่นานพ่อของจำปาก็ฟื้นขึ้นมา พร้อมกับเอ่ยขอบคุณไตรภพเป็นยกใหญ่ที่ได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ และหลังจากวันนั้นเขาก็ไม่คิดจะกีดกันความรักของไตรภพและจำปาอีกเลย แต่ในขณะนั้นเองชฎาหัวหน้าของนักล่าสมบัติที่ได้นำเอาสมบัติไปขาย เขาก็ได้บังเอิญเห็นป้ายประกาศตามหาสมบัติโบราณที่ลึกลับ โดยสมบัติชิ้นนี้มีชื่อว่าเนตรนาคราช ซึ่งเป็นเนตรวิเศษที่จะทำให้คนที่ครอบครองมีอิทธิฤทธิ์เหมือนดั่งพญานาค ตำนานได้กล่าวว่าในอดีตนั้น มีพญานาคราชที่ทรงพละกำลังและอิทธิฤทธิ์ตนหนึ่ง ก่อนที่เขาจะได้กลายเป็นเทพ เขาได้สละทิ้งวิชาทั้งหมด ฤทธิ์เดชทั้งหมด และความสามารถทั้งหมดไว้ในดวงตาหินก้อนนั้น หากใครได้ครอบครองก็จะสามารถครอบครองพลังของนาคราชได้ทั้งหมด สามารถรู้เห็นสรรพสิ่ง ล่วงรู้อดีต ปัจจุบัน อนาคต และยังสามารถทำให้มีอิทธิฤทธิ์ดุจดั่งพญานาค และตัวของชฎานั้นก็นึกออกในทันทีว่า หินที่เขาทิ้งไปก่อนหน้านี้ มันมีลักษณะเหมือนในประกาศ และมันคงจะเป็นหินเนตรนาคราชเป็นแน่ และคนที่เก็บหินก้อนนั้นไป ก็เป็นไตรภพ และเขาก็คิดว่าการที่ไตรภพร่ำรวยขึ้นมาอย่างทุกวันนี้ อาจจะเป็นเพราะฤทธิ์เดชหินเนตรนาคราชนั้น เมื่อคิดได้เช่นนั้น เขาจึงได้รีบรุดเดินทางไปหาไตรภพเพื่อจะชิงเอาเนตรนาคราชนั้นกลับมา ชฎาและลูกน้องนับสิบได้ออกไล่ล่าไตรภพจนทำให้ไตรภพนั้นต้องระหกระเหินเข้าไปในป่า และในขณะที่กลุ่มของชฎาไล่ตามตัวของไตรภพไปติดๆ มันก็มีเสือหลายตัวออกมาไล่ขย้ำลูกน้องของชฎาเพื่อจะช่วยไตรภพเอาไว้ จนทำให้กลุ่มคนของชฎาเนี่ยต้องวิ่งหนีตายกันอย่างจ้าละหวั่น และหลังจากนั้นไตรภพจึงได้ลงไปอาศัยอยู่ภายในถ้ำบาดาล แต่ว่าในขณะที่ไตรภพอาศัยอยู่ในวังบาดาลอยู่นั้น ก็ได้มีกองทัพของเหล่ายักษ์บุกมาที่เมืองศิลานครเพื่อหวังจะจับคนในเมืองนั้นกินเป็นอาหาร ทำให้กษัตริย์ของเมืองต้องยกทัพออกสู้รบ แต่ก็ต้องพ่ายแพ้กลับมา พวกเขาจึงทำได้เพียงแค่ป้องกันเอาไว้เท่านั้น ในตอนนี้ผู้คนภายในเมืองต่างพากันรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ทั้งเด็กน้อยและคนแก่ก็เริ่มร้องไห้ระงมเพราะคิดว่าพวกเขานั้นต้องตายแน่ๆ จนไตรภพที่ทราบข่าวเรื่องนี้ ได้นำเอาเหล่ากำลังของนาคและสรรพสัตว์ออกไปช่วยชาวบ้าน ในขณะที่ยักษ์เขี้ยวใหญ่มากมายกำลังพังประตูเมืองอยู่นั้น ตัวไตรภพเนี่ยก็ได้มาขวางเอาไว้ พร้อมกับเหล่ากองทัพของพญานาคที่เข้าไปต่อกรกับทัพเมืองยักษ์เขี้ยวใหญ่ ไตรภพได้ขี่เสือตัวใหญ่นำทัพเหล่าสัตว์และนาคกวาดล้างกองทัพยักษ์เขี้ยวใหญ่มากมายจนหมดสิ้น และในขณะเดียวกันนั้น ราชาของเมืองก็กำลังจะถูกแม่ทัพยักษ์เขี้ยวใหญ่จับกินเป็นอาหาร ไตรภพจึงได้ขี่เสือตัวใหญ่ขึ้นไปตะปบแขนของยักษ์เขี้ยวใหญ่ตัวนั้นจนมันขาด และใช้เปลวเพลิงของเนตรนาคราชนั้นแผดเผาร่างกายยักษ์ตัวใหญ่ไปจนหมดสิ้น และได้ช่วยราชาของเมืองเอาไว้ได้ทัน หลังจากสงครามครั้งนี้ได้จบลง เขาก็ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพใหญ่ มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นถึงชนชั้นขุนนางในเมืองศิลานครแห่งนี้ และกษัตริย์จึงได้ประทานพิธีสมรสให้ไตรภพและจำปา เพื่อเป็นเกียรติแก่คุณงามความดีของเขา หลังจากนั้นเป็นต้นมาข่าวลือเรื่องแม่ทัพใหญ่แห่งเมืองศิลานครก็ได้แพร่กระจายออกไป และก็ไม่มีเมืองใดกล้าทำสงครามกับเมืองศิลานครแห่งนี้อีกเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ย และถ้าหากว่าเพื่อนๆชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง Mint Diary ของเราด้วยนะคะ และถ้าเนื้อหาด้านในนี้ผิดพลาดประการใด ทางเราก็ขอกราบอภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ